หนาว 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 สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาจะมาเอาบอระเพ็ดครับ หรือว่าเคียกอฮ้อบ้านเฮาเอิ้นครับ ไปให้งัวครับ ให้มันอ้วนครับ เอาไปใส่กล้วยให้มันกิน หรือว่ามื้อนี้จะเอาใส่เปลือกบักหุ่งแล้วครับ มันมีบักหุ่งสุก จะเอาใส่เปลือกบักหุ่งมันกินครับ เฮ็ดให้งัวอ้วนครับ อ้วนตลอดเลยครับ อ้วนถาวรเลยครับ ถ้ากินบอระเพ็ดนี่ครับ ฆ่าพยาธิในท้องได้อีกครับ มาเบิ่งครับ จะแบบบอระเพ็ดนำกันครับ ไปครับ หนาวก็หนาวครับ หนาวครับมื้อนี้
นี่แหละครับ บอระเพ็ดอยู่ข้างคอกนี่แหละครับ เฮาก็เลือกเอาตัวที่พอดีครับ บ่อ่อนเกินไปหรือว่าบ่แก่เกินไปครับ กำลังแบบกินแซ่บๆ นะครับ นี่ครับ ได้แล้ว เจอแล้วเครือนี่ เอาเครือนี่ ยับขึ้นไปอีกครับ เอาแก่กว่านี้อีกครับ จักหน่อย อ่อนโพดมันก็ฤทธิ์ยามันหน่อย เอาส่ำนี้ครับ พอดี กำลังกินแซ่บๆ ครับ งัวมันก็อยากกินแบบพอดีพอดี แก่เกินไปมันก็ขมโพดครับ นี่กำลังพอดีครับ เฮาก็ตัดมาแล้วครับ ได้มาแล้ว เฮาก็ได้มาแล้วครับ บัดนี้ละ จะเม็ดให้งัวกินเบิ่งว่าอ้วนถาวรครับ บ่ต้องไปซื้อยาอย่างอื่นมาให้ครับ ตัวนี้ให้อาทิตย์ละเทื่อแค่นั้นครับ อาทิตย์ละเทื่อเฮาให้มันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮามาตัดเป็นท่อน เป็นท่อน 10 เซนนี่ ประมาณ 10 เซนนี่ครับ เฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ครับ ธรรมดากะมีกล้วยกะยัดใส่กล้วยครับ ให้มันกิน แต่ว่ามื้อนี้เฮามีเปลือกบักหุ่งที่เฮากินแล้วครับ บักหุ่งเฮากินแล้ว เฮาก็จะมาใส่ให้มันกินครับ ให้งัวกินบักหุ่งสุกได้คือกันครับ แทนกล้วยครับ เปลี่ยนรสชาติให้มันกินเบิ่งครับ เฮาก็ได้เปลือกบักหุ่งมาจากที่เฮากินครับ นี่ครับ ตัวใดอยากให้มันอ้วนหลาย หรือว่ามันจ่อยหลาย หรืออยาก เฮาก็ใส่เข้าไปหลายๆ ให้มันจั่งซี้ครับ ใส่สามชิ้น สองชิ้น มันก็กินเบิดครับ มัน นี่แหละครับ กินง่ายๆ อยากให้ตัวใดเฮาก็เอาไปเดให้มันแค่นั้นครับ มีแต่มันจะลูบใส่เอาครับ เบิ่ง น่ะ เอามา มาตั๋วมันซื่อๆ นี่ ยังบ่ให้กินครับ น่ะ อยากแล้ว อยากแล้ว นี่ มาให้ตัวนี้ก่อน ให้แม่ใหญ่มันก่อนครับ ให้แม่ใหญ่มันก่อน <laughs> มันอยากกินล่ะ ตัวนั้น นี่ให้แม่ใหญ่มันกินก่อนครับ นี่ ตามลำดับมันก่อนนะ ไป แซ่บ ยำจั่วๆ เลยครับ ขมปานใดก็ยำจั่วๆ เห็นบ่ <laughs> นี่ อยากกินยามใดจะให้ มันว่ายามใดจะมาให้ข้อยกิน มันแนมมึงอยู่พุ้นพี้ น้ำลายไหลเงียดๆ ทั้งพี้กินแล้ว นำเข้าไปสามท่อนตอนนั้น อยากแล้ว ยามใดสิมาให้กิน ยามใดสิมาให้กิน มาตั๋วอยู่นี่ มันว่า น่ะ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน เออ รออยู่นั่นล่ะ นี่ ยังเพียบ บ่ต้องห่วง บักหุ่งเฮาก็มีหลาย บอระเพ็ดเฮาก็มีเป็นเครือ บ่ต้องย้าน นี่ อ้าว ง่ายๆ ครับ เฮาบ่ต้องไปซื้อยาแพงเลยครับ มันเป็นยาฆ่าพยาธิไปในตัว เป็นยาบำรุงไปในตัว บอระเพ็ดนี่ครับ บ่ต้องไปดองก็ได้ครับ เฮาให้มันกินดิบได้เลยครับ อยากสูตรดองก็ได้ ไผอยากมักดอง แต่ว่าผมตัดแล้วผมก็มาจั่งซี้แล้วครับ ยัดใส่กล้วย มีกล้วย ซื้อกล้วยมาก็ยัดใส่กล้วยให้มัน บ่มีกล้วยเฮาก็นี่แหละครับ อันนี้ก็เอาให้มันกินได้นะครับ ถ้าแต่เอาบอระเพ็ดให้มันซื่อๆ นี่มันก็จะบ่อยากกินครับ ต้องยัดใส่ของหวานให้มันกินจั่งซี้ครับ ยำบ่มีเหลือครับ ขมปานใดบ่ฮู้เรื่องว่าขมบ่ขม กินฮอดมือเฮาพุ้นแล้วครับนี่ มีอีกบ่ มีอีกบ่ มันว่าเบิ่ง อันนั้น มีอีกบ่ เอามาอีก มันว่า เฮาให้มันอาทิตย์ละเทื่อครับ มันเป็นยาถ่ายพยาธิ ยาบำรุงไปในตัว ถ่ายพยาธิแล้วมันก็ขนเหลี่ยมมาบๆ ตัวครับ อ้วนถาวรแบบนี้ กินหญ้าดี กินเฟืองดีครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นว่า <laughs> ลิ้นมันก็จะบ่มีรสชาติไปจาก มันขมไปอย่าง ขมอย่างเดียว เจ้า กินแล้วมันบ่รู้จักรสชาติหยังเป็นหยัง มันมีหยังหญ้าแก่หญ้าอ่อนเฟืองกินเบิดตะนี้ครับ สูตรพ่อแม่ดอกโบราณดอก เพิ่นพาเฮ็ดไว้จั่งซี้ เอาบอระเพ็ดมันกินนี่ครับ เฮาใส่สูตรให้กินสดเลยครับ บ่ต้องดอง นี่ กินง่ายๆ เด้ให้ มีแต่ว่ามีหน่อยพอ มันว่าให้หลาย ให้หลายก็กินหลาย ตัวใดมันจ่อยหลาย เฮาซื้อมาใหม่ๆ ตัวใดมันจ่อยหลาย เฮาก็ให้หลายครับ แต่งัวอยู่นี่มันบ่มีตัวจ่อยปานใดแล้ว มันได้กินตลอดครับ ก็ให้ส่ำนี่แหละครับ สองชิ้นสามชิ้นนี่ครับ สองท่อนสามท่อน ยัดเข้าไปให้มันส่ำนี่ ถ้าเฮาซื้องัวใหม่ๆ ถ้าซื้องัวจ่อยงัวโซมา เฮาก็ให้กินได้หลายแล้วครับ สองมื้อสามมื้อให้กินเทื่อนึงก็ได้ แต่ตัวนี้เฮากินอาทิตย์ละเทื่อครับ นั่น บ่เหลือ ให้กินอีกก็บ่เหลืออีก มีอีกบ่ มันว่าแล้วครับ นี่แหละครับ เฮ็ดให้งัวอ้วน งัวขนเหลี่ยม อ้วนแบบธรรมชาติ อ้วนถาวรของมันเลยครับ ภูมิปัญญาพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดไว้ครับ ของจั่งซี้ครับ ง่ายๆ ประหยัด บ่ต้องไปซื้อหัวอาหารมาสอบละ 300 400 ให้มันกินเปลืองเงินเปลืองทองเลยครับ เงียบ บ่เห่าลูก เฮามันเลี้ยงแบบสไตล์แบบนอกครับ บ่แม่นเศรษฐีเอาแต่หัวอาหารยัด เอาหัวอาหารยัดให้มัน เฮาให้มันกินหญ้ากินเฟือง เป็นจั่งใดครับ มาเบิ่งมัน หลังจากให้แล้ว เอาเฟืองให้ครับ เอาเฟืองให้มันก็กินดีปานหยังครับ ตอนนี้ เบิ่งมันบ่รู้จักรสชาติหยังบ่จักครับ กินอย่างเดียวล่ะครับ ตอนนี้ อาจจะขมไปเบิดก็ได้ ขมไปเบิด ขมไปเบิดมันก็เลยกินครับ บ่รู้จักรสชาติหยังบ่จักครับ กินแซ่บกินนัวเลยครับ เบิ่งว่ามันกินแซ่บกินนัวส่ำใดครับ มาเบิ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ เบิ่งงัวกินหญ้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวเด้อครับเด้อ ขอบคุณ